นี่ข้าว แล้วก็นี่ท้องทัดแล้วก็ นี่ อันนั้นนี่ที่ว่าให้ปัวไปปัวเป็นบ้า
สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทักแพงเบิร์ดสุขุสุคนเบิร์ดสุหมองสุบอน พอๆกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ส่วนมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้าน นานกเขียนนั่นแหละเนาะ นานกเขียนด้วยว่า ใกล้ๆบ้านศรีวิไลนี่แหละเนาะ เมือง น่าจะขึ้นกับเมืองจำพรพี่น้องก็อยู่นี่เนาะ ว่าอะไรดอก ก็คือตาม จุดประสงค์นั่นแหละมื้อนี้เราก็เข้ามาหาครอบครัวของอัน สาวนาดเนาะสาวนาดลูกสี่นั่นแหละเนาะที่ว่า เป็นหนี้เป็นสินแล้วก็ ไปยืมเงิน มารักษาผัวแล้วก็เป็นหนี้ค่าข้าวนำว่าซั่นซะเนาะ แล้วก็ ในกรณีของครอบครัวนี้นี่ คือยังบ่ทันได้มีแบบว่า สำมะโนครัวพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้มีสำมะโนตัวเลขเนาะยังแบบว่าเป็นคนตกหล่นนะอยากให้ลูกได้เรียนหนังสือนี่ก็ ยังยากอยู่เพราะว่า บ่มีสำมะโนและย้านเขาบ่รับบ่เอาแล้วเขาบ่ให้เรียนอิหยังประมาณนี้เนาะ ข้าวน้ำก็อึดอยากว่าซั่น ข้าวกินก็สิเบิดนี่แหละมามื้อนี้ก็ดี มีแต่แนวสิเบิด คนก็สิเบิดคือกันบ่จักหรือว่าจังได <laughs> คนก็สิเบิดลมหายใจแล้ว เอาโดยสบายดี
สบายดี
เบิ่งนี่ไม้ตัวนี้ ไม้ใหม่ ไม้นี่ก็ซื้อมาก็ ซื้อมาเสียเงินซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย ซื้อมาก็ใช้ได้บ่พอข้าวก็บ่สมกับแบบว่า เขาโฆษณาขายของซะ <coughs> มื้อนี้น่ะผัวไปดำนาเนาะ
โดย
ก็คือแบบเขาบอกว่าเขาสิเข้ามาแหละเมียก็เลยบ่ได้ไป
โดย
แล้วอยากแหละจะไปนำผัวเจ้าได้บ่นี่
ได้
เหลือ
กะน้ำมันรถบ่มีเงินเติม
เหลือจังไห้อะนะ หน้าน่ะเหลือจังไห้
หน้าบ่ยังเหลืออยู่ รวมหมดนะเพิ่นให้เฮ็ดหั่น18ไร่
เอาบาดนี้เฮ็ดเฮา18ไห้ละบาดนี้
แบบว่าแต่ตะวินว่าสิไปดำแล้วบัดนี้หั่นเพิ่นหั่นคนอยู่ใกล้นาหั่นเพิ่นลูกเพิ่นไปกรุงเทพแล้วเพิ่นเว้าว่าชุมเจ้าอยากมีข้าวกินบ่ถ้าอยากมีข้าวกินแหละดำแม่นาของพ่อนี่เพิ่นว่า
โอ
พ่อ้ป้าและพวกน้องก็เลยเห็นแหละเพิ่นป้าแหละสิดำเอา
เขาเจ้าก็บ่ได้แบบเอาเงินเอาคำบ่เอาข้าวเอาหยังนี่บ่บ่ได้หักบ่
บ่เพิ่นให้เฮ็ดซื่อๆนี่ค่ะแต่ทวิตหันถามเพิ่นว่าสิเอาข้าวนำบ่เพิ่นว่าบ่เพิ่นว่าเฮ็ดโลดลูกเอ้ยเพิ่นว่า
อ๋อ
ให้เฮ็ดเพิ่นว่าแล้วก็เลยย่านบ่พอกินก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดนะ
ลูกผู้ใหญ่น่ะไปนำพ่อแล้วบ่
แม่นกับผู้น้อยค่ะผู้ที่สามมันก็ไปนำ
อ๋อผู้หญิงก็ไปแล้ว
บ่ยังเหลือผู้หญิงสองคนไปชายสองคน
อ๋อ อ๋อ โดย ในกรณีที่ว่า เจ้าเป็นหนี้เขานะ มีหนี้อิหยังแหน่ ตอนนี้นะ
นี่ซ่อมแป้งรถนำ
หนี้ซ่อมแปลงรถเพิ่มเข้ามาอีก
<laughs> โดย ไปซ่อมแปลงกับน้องเด่นน้องเดือนมื้อนั้น
เอาหนี้ก่อนๆนะเอาหนี้
นี่ก่อนๆก็มีหนี้ข้าว แล้วก็หนี้ท้องทัดแล้วก็ หนี้ อันนั้นหนี้ที่ว่าหายปัวไปปัวเป็นบ้า
เออนี่โทรทัศน์ก็โทรทัศน์นี่คือแนวใด
ลูกหันแต่บ่มีหันลูกหันย่างเข้าไปเบิ่งอยู่ในบ้าน ดึกๆดื่นๆจังมา และหลายคนเขาก็ว่าสู้คือบ่ดาวเอาทองทัดให้ลูกเบิ่ง
โอ้
ก็เลย
หนี้ดาว
โดย
ยังบ่เบิดบ่
ยังเหลือ500,000
เหลือ500,000โทรทัศน์นี่เหลือ500,000อ๋อ อันนี้คือส่งเขาแต่ละเดือนบ่หรือว่าแนวใดหรือว่าผ่อนไปผ่อนไป
แบบว่าถ้ามี
แบบบ่มีก็ค้างบ่
แม่นถ้าบ่มีก็บ่ได้ให้ถ้ามีแล้วก็ให้
พิลึกอีหลีเนาะบ้านนี่มีแต่หนี้อีกเนาะ หนี้รถนี่เด้แปลงรถนี่เด้
หัน1,400,000
1,400,000
โดย เพิ่นใส่ล้อแม็กให้หมดนะ
โอ
แล้วก็เครื่องจักรมันพร้อมเพิ่นแปลง
้ 1,400,000บ้านนี้เป็นหนี้ ปัวผัวตอนผัวบ่สบาย อันน่ะว่า 3,000 บ่
โดยแต่วิทย์เพิ่นอยากได้6,000แล้ว พวกน้องบ่มีเงินแล้วเพิ่นลดให้แต่3,000
โอ
และถ้าว่าได้เงินก็ถ้าเป็นเงินกีบเพิ่นก็บ่เอาเพิ่นอยากได้เงินบาท
้ อยากได้เงินบาท
โดย
ก็คือได้ 3,000 แหละคือจบกัน
โดย
บ่มีหยังค้างคา
โดย
อ๋อแล้ววันนี้ค่าข้าวหั่นเด้
นี่ค่าข้าวฮะ2,400,000
2,400,000
โดย
นี่โทรทัศน์ 500,000
โดย
นี่แป้งรถจักร
โดย
ล้านเท่าใดนะ
1,400,000
1,400,000 1,400,000พี่น้องเอ้ยบวกไปเด้อตามนั่นแหละเฮาเว้าแล้วก็ นี่ค่าข้าว 2,400,000 แปลงรถจักรนี่ล้านสี่
โดย
ท่อถาดเรือทีวีนะแบบผ่อนมาเบิ่งเนาะสงสารลูกลูกย่างเขาไปเบิ่งในบ้านว่าซั่นซะ
โดย โดย
เหลืออยู่500,000อะนะ เนาะ
โดย
และในกรณีนี่ที่ว่าเงินบาทนี่เพิ่นยังได้เงินบาทนี่เจ้าของเพิ่นอยู่ไสนี่
อยู่อันนั้น นี่
ไกลบ่
บ่นะอยู่ เฮาก็บ่จักเราอยู่บ่เป็นบอกเป็นบอน
เจ้าตามเรามาได้บ่มื้อนี้
เฮาก็บ่ฮู้สิตามอยู่ไส แบบเพิ่นมาจึงได้เห็น
เขาจะไปตามมามื้อนี้บางทีแบบ ข่อยสามารถปลดหนี้ตัวนี้ให้ได้ก็มีได้ ถ้าจะไปตามมามื้อนี้
บ่ แต่เฮาก็บ่ฮู้บ่องเราอยู่แบบเราเป็นคนไปนะ
แน่เฮือนซานเราได้อยู่ไสซะ
อยู่บ้านศรีวิไลแต่เราไปปัวคนเด้ แบบว่าเขามาเอาเราเราก็ไป
อ๋อเฮือนอยู่บ้านศรีวิไล
โดย
นึกว่าเราอยู่ในบ้านนี้บ่แม่นบ่
บ่
โอ้อยู่บ้านศรีวิไลพุ
แม่น โดย
เฮือนเราอยู่วังไหน
ก็อยู่ว่างซุมเฮาไปดำนาแหละ
ผู้หญิงหรือผู้ชายนี่
ผู้ชาย
ผู้ชายบ่
โดย
ผู้ชาย
เมียเพิ่นก็ได้ลูกน้อย
เราสื่อแนวใด
สิเหลื่อม
เลื่อมเพิ่นเป็นหมอเป็นอาจารย์นี่บ่
โดย โดย
โอ้
เป็นหมอเป็นอาจารย์ก็แม่นถ้าปัวก็แล้วแม่นแล้วบัดนี้หันน้องซื้อหัวงัวได้มาบูชานี่ได้เพิ่นยังเซาดี
แล้วกัน
เซาปกติหั้นนะ ซื้อหัวงัวเขา1,000 บาท เอามาถวายอยู่นี่เขาบอกว่าผีอยู่ที่นี่นะเฮ็ดนะ
เบอร์โทรเพิ่นก็บ่มีเลยเนาะ
บ่
มีแต่แบบเวลาเพิ่นคิดฮอดเจ้าเพิ่นจังเข้ามาหา
โดย
แบบคิดฮอดแล้วเพิ่นอยากได้เงินเด้เนาะเพิ่นก็แวะเข้ามาถามมาถามเบิ่ง
โดย โดย นี่แต่ว่าถ้าเฮามีก็เฮาเก็บไว้เพิ่นแบบนั้นแบบว่าเพิ่นไปตลอดนะเพิ่นบ่ได้อยู่ปกติ หลายคนก็ติดหนี้เพิ่นก็มีแต่ว่าเพิ่นมาเอาเพิ่นเองเด้ แบบนี้นะ
เอาเวลาเพิ่นไปนี่ไผอยู่ในเฮือนเพิ่นซะ
บ่มีไผ
ไปเบิดเลยบ่
มีแต่เมียเรา
อ๋อมีแต่เมียกับลูก
กับลูก โดย
แต่ว่าลาวนี่ไปตลอด
โดย
หากยามมื้อแลงแล้วก็สิกลับมานอนเฮือนแล้วว่าเนาะ
เฮาก็บ่ฮู้ตัวนี้
ชื่อเหลื่อมเดี๋ยวสิเข้าไปถามเบิ่งอยู่ในบ้านศรีวิไลนี่ อาจารย์เหลื่อม อยู่ทางวัดบ่หรือทางใดทางวัดทาง
พี่ หัน ทางอันนี้นะ
เอาแน่ๆอยู่บ้านศรีวิไลหรืออยู่บ้านคอนแต้
ทางตีนมันโชคชัยพี่
โอ
นาแล้วฮะ
้ ออกไปทางโค้งพุ่นทางพุ่น
โดย อัน มันมีบ้านมันสิมีซีวิไลแล้วมันสิไปฮอดบ้านคอนแต่เนาะแล้วมันสิมีทางเข้าไปเด้
บ่อนทางเข้าบ้านห้วยยางน่ะบ่แถวน่ะบ่
บ่วิทย์นั่นมาอีกแล้วมันสิมีทางน้อยๆเข้าไปเลย
เฮือนเราบ่หรือนาเรา
นะ
และเฮือนเราอยู่ไสบัดนี้
เพื่อนเราอยู่โอ้ยเฮาก็บ่จักเราคนไป มีแต่ชุมเฮาไปหันชุมเฮาไปหาเราไปอยู่ในหันแหละผัวเฮาหันห้องให้เรา
เอาแน่ๆได้ข้อยสิไปใช้หนี้ให้นี่เอาแน่ๆได้
โดยและบัดนี้หันเพิ่นหันอยู่ในบ้านศิวไลนี่ตอนข่อยไปปัวผัวข่อยหัน แต่ข่อยก็บ่ได้ถามว่าเฮือนเราอยู่ไสฮู้จักแต่นา <laughs> ถ้านาละฮู้จักแล้วก็ฮู้จักเมียละพร้อม
ก็ได้ว่าเรามีเฮือนมีซานอยู่ในบ้านศรีวิไล
เฮาก็ถามเขาแต่ละวิถามรายละเอียดเขาบอกเราเป็นคนไป ถ้ายามค่ำยามหยังก็เราก็สิมานอนอยู่ในเฮือนบางเทื่อก็เราไปปัวแล้วก็เราสิไปนอนอยู่เขาเลยนะ แล้วมันบ่อยากสู่เห็นบ่อยากเห็นกันว่าซั่นซะแบบยาม <coughs> ก็จะว่าอะไรยามเพิ่นขึ้นฮอดเพิ่นจังมา
โดย โอเคก็ตามนั่นแหละมีแต่ให้เจ้าล่ะพยายามติดต่อเรา
โดย
เนาะ
โดย
เราติดต่อ เจ้าติดต่อเราได้มื้อใดข้อยก็สิมาปลดหนี้ให้มื้อนั้น
โดย
ว่าซั่นซะ
โดย
ตัวนี้คือให้เจ้าติดต่อเราเอง
โดย
เนาะ
โดย
ข้อยสิบ่ไปติดต่อหาได้ให้เจ้าติดต่อหาเอง
โดย
ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็คือมาแจ้งข่าวจ้าแหละ
โดย
ก็สิปลดหนี้ให้ 3,000
โดย
คัน 6,000 น่ะข้อยบ่มี
โดย
เนาะ
โดย
บ้านนี้เจ้านี่ก็ หนี้สินก็หลายเนาะพังเว้า
หลาย
เพิ่มมาตลอดเลย
โดยแต่ชีวิตทำว่าสิบ่ไปแปลงรถบ่ไปแปลงปันเฮาก็บ่มีรถนะบ่มีรถไปหันไปนี่แบบไปซื้อนอกซื้อน้ำเฮาก็บ่มีรถไปเนี่ย
โดยเข้าใจอยู่ตอนนี้การ ดำรงชีวิตและก็ใช้ชีวิตประจำวันนี่ เบิ่งเด้อไหลรวมๆแล้วนี่ ค่าข้าวนี่2 ล้าน 4
โดย
บ่
โดย
ค่าแป้งรถนี่ก็ล้าน 4บ่
โดย
เป็น3 ล้าน 8แล้วบัตรค่าโทรทัศน์อีก500,000เป็น3 ล้าน 9พี่น้องเอ้ยรวมๆแล้ว <laughs> เป็นหนี้อยู่3 ล้าน 9เงินเดือนผัวเดือนละ500,000เอาเบิ่งตี้เจ้า3 ล้าน 9ทำงานจักเดือนจังสิได้ฮอด3 ล้าน 9เงินเดือนเดือนละ500,000บางทีสิ้นเดือนมาเพิ่นให้200,000พะวะ แถมข้าวกินก็สิเบิดบาทนี่
อันนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นจะจ้างคนไปดำนาก็บ่มีเงิน <laughs> ไปดำนาผัวหั่นแหละ
ไผ
น้ำมันรถที่ ซื้อที่เอาเงินซื้อใส่น้ำมันรถยังบ่มี
แม่นหากคิดอยากจ้างคน
โดยเฮาว่าแล้วก็พากันคิดคืนเนี่ยว่า
เว้าแล้วก็บ่ได้หัวขวัญเจ้าของบ่
<laughs> พากันหัวควันนั่นแหละ
ฮะ คิด อยากหัวอยู่เวลาเว้า
แม่นขึ้นจากหัวผัวแล้วว่า
<laughs>
เป็นคนดีบ่หรือว่าสิกลับมาเป็นคนบ้าอีกบ่วะก็สิถามผัวแบบนี้แหละพากันเว้าแล้วก็ถามว่าเจ้าคิดดีๆเด้อว่าน้ำมันรถไถเจ้าบ่มีแล้วเจ้าสิหาเอาเงินในไสเพิ่นก็คิดอุกอังอันได้เพิ่นปะไว้ตีนรถนะเพิ่นย้านน้ำมันรถไถหมด บางเทื่อก็มื้ออื่นก็ยังบ่ได้ไปดำน้ำมันรถไถหมด
โดย
บ่มีน้ำมัน
ก็คือมาแจ้งข่าวดีนั่นแหละมีแต่ให้เจ้าติดต่อ อันนะเนาะ
โดย
ติดต่อเจ้าหนี้เจ้าว่าซั่นซะ
โดย
เอาเฉพาะเจ้าอัน 3,000 นี่เด้อเจ้าเงินบาทนี่แหละเพราะว่าเจ้าอื่นเขาก็
โดย
บ่มีนี่เนาะเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นซอยมาส่ำนี้
โดย
เนาะ อันนี้สิเอาปลายมันให้เจ้าไว้ใช้ซะ ส่วนว่าเงิน ตัวสิใช้หนี้คราวนี้ข้อยสิเก็บไว้นำข้อย
โดย
จะน้อยจะสิบ่ได้ใช้หนี้จะสิไปหมุนอย่างอื่น มันสิเพิ่มหนี้จะมาอีก
โดย
ก็ได้เงินบาทก็จะเอาเงินบาทให้ อันนี้คือเงินส่วนที่เหลือนี่360 บาทเนาะ เพราะว่า ทั้งไอจอน ผู้ใหญ่ใจดีทางอเมริกาไอจอนสุกแก้ว เพิ่นก็เป็นคนลาวคือกัน เพิ่นก็ติดตามเจ้ามาโดนคือกัน เพิ่นติดตามเจ้ามาโดนเลยได
โดย
ตั้งแต่ข้าวบ่าวพรพู้นแหละเข้ามาแล้วอะ
โดย
เราก็ติดตามมาเบิ่งอยู่ ก็คือ ป้าใจดี ทางฝั่งไทยเนี่ยแหละเพิ่นก็ติดตามเพิ่นก็เบิ่งอยู่ว่าชีวิตการเป็นอยู่เจ้านี่สิเป็นจั่งใดสิดีขึ้นบ่หรือสิดีเมื่อหน้าบ่หรือสิถอยหลังหั้นนะเราก็เบิ่งอยู่ เนาะก็คือนี่ในกรณีนี้เราก็บอกอยู่ว่า อยากให้เจ้าเฮ็ดคือเราเว้าหั้นแหละเวลาว่างเวียกว่างหยังก็ดีจะคอยเฮ็ดคอยหยังไปแล้วว่าแล้วสิส่งให้ใช้เดือนละ 1,000 บาทเป็นเวลา1ปีแล้วว่ะ
โดย
360 บาท อันนี้เด้อพี่น้องเด้อคือปลายมันสิให้เราไว้ใช้ซื้อน้ำเมืองน้ำมันแล้วแต่เราสิซื้อหยังก็ซื้อเอา ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อยเด้เห็นในนั้นแหละคนเฮามันก็ เข้าใจอยู่ เพื่อความอยู่รอดเพื่อปากเพื่อท้องก็บ่มีไผอยากเป็นหนี้เป็นสินดอกเฮาก็เข้าใจอยู่ตัวนี้แต่ก็ ถ้าตัวใดมันบ่เกินความจำเป็นก็ เจ้าก็บ่ต้องไปฝืนมันเด้อ บ่ต้องอยากไปเป็นหนี้เป็นสินก็เพิ่มเติมดอกมันสิ
แม่นอันนี้กันก็บ่อยาก พื้นคือกันบ่อยากแปลงคือกันรถถ้าว่าบ่อยากแปลงแบบบ่มีน้ำกิน แถมหนึ่งมาก็เฮาก็อาศัยรถแบบว่าเฮาได้หน่อหมอกหน่อไม้เฮาก็ไปขอเขานะ เฮาก็ต้องอาศัยรถ ตัวนี้อยู่แล้ว
ย่างเอานำแหน่บ่ได้บ่พอสิได้ออกกำลังกายพอสิได้
ถ้าว่าย่างก็เพื่อ <laughs> ถ้าว่าย่างก็เพื่อสิฮอดพุ่นอุ้มลูกอีกบ่ไหว
ลดหุ่นแหน่ โอเคตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ จังได๋ก็สู้ๆเด้อ
โดย
สู้ๆบ้านนี้ก็มีน้ำมันแหละ ไปดำนาซอยผัวบ้านนี้
โดย
<laughs> จะไปคิดอยากจ้างคนได้เงินซะล่ะ
<laughs> บ่มีแต่
จ้างคนบ่ได้เด้
สินั่นแหละ สิปะไว้ใส่น้ำมันกับสิซื้อข้าว ข้าวก็สิหมดกิน
บ่แม่นหยังดอกข่อยย้านแบบว่า ต่อไปข้างหน้านี่ย้านแบบ ถ้าบางคนนี่แบบว่าเขาหน้าเลือดแน่นะพี่น้องเอ้ยย้านเขาแบบมาเอาข้าวของเครื่องใช้ถ้าเฮือนนี่แป้นแผ่นหนึ่งสังกะสีแผ่นหนึ่งก็ย้านว่าเขาอยากได้นำหั้นนะ จากนั้นจะมีแบะตัวหนึ่งงวดตัวหนึ่งนั่นนี่เขาก็จูงไปแล้วก็แล้วเลยเด้ เขาเฮ็ดหยังเขาบ่ได้เด้บัดนี้
แม่
ถ้าเขาสิแบบว่า ใจดำใจจืดใจดำกับเฮาหั้นนะ
อันนี้ก็พวกผู้บ้านเขาบอกว่าให้เร่งเฮ็ดใบสำโนครัว แต่สมเฮาบ่มีใบสำโนครัวเขาว่าสมเฮาเป็นคนตกหล่นเขาบ่อยากให้อยู่ในบ้าน
ทางเมืองเขาบ่ทันได้ลงมาเฮ็ดบ่
ทางเมืองเพิ่นหันลงมาแล้วช่วงนั้นนะเขาลงมาจดชื่อเองแล้วพวกแถวเมืองหันและบัดนี้หัน
เจ้าแบบมี เออ
ได้ยินพวกผู้บ้านเขาว่าเขาบอกให้เฮ็ดน่ะแบบว่าผู้ใดก็ได้บ่แหละ แม่เท่าเดือนนี้เราก็ได้แต่ว่า เป็นของเอื้อน้องของเรานะแต่บ่แม่นของเราเองอะนะ
บ่ได้มีใบโยกย้ายบ่
ซุมเฮาบ่
แม่น
บ่
อ๋อคือบ่มีใบหยังเลย
บ่
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามาแต่บ้านอื่นแล้วเขาสิมีใบโยกย้ายมาหั้นนะ
แบบว่าเฮาก็เกิดอยู่บ้านนี่ เฮาก็เกิดอยู่บ้านนี่แหละบัดนี้หันแม่เฮาเสียแหละเฮาไปอยู่บ้านพ่อเฮาอยู่สวรรค์แหละพ่อเฮาก็เสียแหละมีคนอื่นอีกเลี้ยงเฮามีคนอื่นเลี้ยงเฮาอีกเฮาไปอยู่นำคนอื่นอีก
โดยไอ้ใบสำมะโนครัวของพ่อแม่เด้สะไปทางใด
เพิ่นอันนั้นใบสำนวนของพ่อของแม่ก็อยู่กับอ้ายลูกเมียเก่าเขาแต่ว่าเขาบ่ได้เอาซุมเฮาเขานำ
อ้าว
อยู่นำเมียเก่าเพิ่น
โอ้คือแบบเขาบ่จดชื่อจดหยังเขานำน่ะบ่
โดย
แบบเอาง่ายๆซะแบบ เขาบ่ถือเป็นเอื้อยเป็นน้องเนาะเป็นพี่เป็นน้องเลย
โดยหักชุมเพิ่นนั้นหังมีหมด
เขา โอ้เขาเลยบ่สนใจแบบเขาปัดน่ะนะเขาปัดที่อยากไปอยู่ทางใดก็อยู่ เขาสิคิดแนวนี้บ่จักอะนะก็ดี
เฮาก็บ่ฮู้คือกัน ทันทีถ้าว่าเขาสนใจเนาะคนห่างคนมีแบบนั้นถ้าว่าน้องหนุ่มอยู่ไสก็ต้องติดต่อหาแหละ ว่า เป็นดีใดๆ
แม่น
อันนี้เขาบ่ได้ติดต่อมาเขาบ่ได้ถามข่าว
ฮัก โดยฮักพ่อแม่เดียวกันอยู่บ่
พ่ออันเดียวกันแต่ว่าแม่คนละแม่
คนละแม่ โอ้
เพิ่นเป็นลูกเมียใหญ่แต่แม่เฮาจุเมาเป็นลูกเมียน้อยนะ
อ๋อ ชีวิตเจ้านี่ก็เนาะสับสนขนาดเลยสับสนซับซ้อนพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้
คืนนี้ก็นอนไห้พากันเว้าแล้วกัน
โชคชะตาเจ้าเนาะ
<laughs> โดยพากันเว้าว่าข่อยถ้าข่อยมีพ่อมีแม่คือเขาข่อยบ่เป็นบ่ซี่ดอกว่ะ อันนี้พ่อแม่ข่อยก็ตายมาแล้วว่ะ <laughs> ผัวกับพ่อแม่ตายคือกัน
บ่
โดยลูกกับ
เอื้อยน้องทั้งผัวเด้แบบ
มี แบบเพิ่นก็บ่มีเอื้อน้องทั้งผัวก็บ่มีคือกัน
เขาก็ บ่มีคือกัน
โดย
แบบเอาไปมาแล้วพึ่งพาอาศัยกันบ่ได้เนาะ แม่นแบบว่าไผก็เคาะไผครัวมันพี่น้องเอ้ยเขาก็ ดิ้นรนคือกันเขาก็ดี
เพิ่นก็หาเช้ากินค่ำคือกันนะ
คันสำมะโนบัด คันเขาลงมาเฮ็ดน่ะทางเมืองลงมาเฮ็ดน่ะมันก็สิบ่แพง ถ้าว่าเราไปเฮ็ดจ้างคนเฮ็ดอันนี้น่ะมันแพง
โดย เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้5,000เพิ่นว่า แล้วน้องบ่มีเงินฮอด5,000ให้ พวกผู้บ้านนะคะว่าเขาสิเฮ็ดให้อัน5,000เขาว่า
เฮ็ด โอ้ 5,000มันก็2 ล้านปลายอยากเข้า3 ล้านเลยพี่น้องเอ้ย
บัดลูกบ่แฮ่งจะเข้าโรงเรียนบัดนี้ ผู้หญิงหั้นแหละอยากเข้าโรงเรียน เฮ็ดนำแม่ว่าเออเฮ็ดก็เจ้าไปหาเวียกเด้อลูกเด้อว่าเจ้าไปหาเฮ็ดเวียกได้เงินแล้วเจ้ามาเฮ็ดเองว่ะ เพิ่นอยากเข้าโรงเรียนผู้น้อยๆเนี่ย
โดย โอเคจังได๋ก็ สู้ๆเนาะมันหักสิ
โดย
สักวันหนึ่งมันหักสิ เป็นของเจ้าว่าซั่นซะเนาะ
โดย
จะหักสิได้พบเจอกับแสงสว่าง ในชีวิตว่าซั่นซะสิ่งที่มันยุ่งยากมาลุงตุงนั่งมันก็อาจจะผ่านไป เนาะ
โดย
อ่ะให้ขอบมกขอบใจทั้งไอ้จอนใจดีเพิ่นนี่ ไอ้จอนสุกแก้ว
ขอ ขอบคุณ
ไอ้จอนขอบใจไอ้จอนสุกแก้ว
ไอ้จอน ขอบใจไอ้จอนสุกแก้ว
โดย
ที่ซอยเรือน้อง
ปลดหนี้ให้น้อง 3,000 บาทนี่
ปลดหนี้ให้น้อง3,000 บาท หวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
ให้พระเจ้าอวยพรเพิ่น เบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
โดยตามนั้นแหละไอ้จอนเนาะพระเจ้าอวยพรไอ้จอนเลยเนาะแล้วก็ FC เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละเนาะ และคู่และคนก็ที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็ได้ฟังถึงเรื่องราวและก็ชีวิตของ สาวนาดเพิ่นนี่ก็ สมควรพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ผ่านมาตอนนี้ก็เป็นหนี้เป็นสินอยู่นี่แหละนี่ จักเฮ็ดแนวใดอันนี้ก็ดีแบบบ่มีหยังดีบ่มีหยังดีเลย เนาะ
โดย
ชีวิตเจ้านี่แบบ พอได้แต่แบบว่าอยู่ไปวันๆซื่อๆ
แม่น
พอได้แต่มีแบบ ชีวิต สู้ไปวันๆเนาะ
โดย
แบบว่าสิมีหยังเป็น ของเจ้าของแบบบ่มีหยังค้างคาหั้นนะ บ่ได้พี่น้องเอ้ยนะจักเป็นในใดชีวิตเราก็ได้ จังได๋ก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้เนาะ
โดย
ขอให้ผ่านพ้นไปโดยเร็วว่าซั่นซะแล้วก็มีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
โดย
เข้ามาปลดหนี้ปลดสินให้เจ้านี่แหละ เนาะ
โดย
สำหรับไอ้จอนเพิ่นให้เป็นสะพานบุญเนี่ยก็ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงพี่น้องเอ้ยสุขภาพเข้มแข็งให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยขึ้นกว่าเก่าเนาะสิ่งสำคัญกับพระเจ้าอวยพรเจ้าและก็ครอบครัวเด้อจอนเด้อเนาะ ให้อยู่ดีมีแรงนั่นแหละ ไปแล้วสำบายดีสำบายดีสาวนาด
สบายดี
โดย